ววัฒนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
มาอาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ววัฒนะครับ
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อยู่ที่นู่นเลยเนาะ
ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มียอดมียอดบัวงามววัฒนะหลานยาโมวัฒนะ แล้วก็มี นี่เชาลูกเจ้าแม่สายทอง
ก็คืออ๋อพวกพวกในค่ายที่ช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสี่ห้าสิบห้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับนาวี
ครับ
เคยเจอมาสามไฟต์
ครับผม
ชนะเข้ามาสอง
ครับ
แล้วมาพ่ายเขาไฟต์หนึ่ง
ครับผม
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
เขามีเขาเดินได้ ถอยได้ครับ
อืม อ่าแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
มวยเขา ก็ อาศัยเดินเบียดเดินอะไรเอาครับ
ก็คือตามสไตล์เราเลย
ตามสไตล์ครับ
อืมอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเราเจอกับ
นาวีครับ
วัดนาวีนี่เลย
ครับผม
อ๋อแล้วก็มาเจอนี่นี่ใหม่
ครับผม
วันนั้นที่เจอกันที่บุรีรัมย์นั่นเป็นไงผล
แพ้คะแนนครับ
ไม่พลาดแพ้คะแนนเข้ามาอ๋อก็เลยไฟต์นี้ให้มาล้างตาในกรุงเทพ
ครับ ครับผม
อืมแล้วไฟต์นี้เรามีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาบ้างไหม
ก็มีอาวุธนำกว่าเดิมครับ
อืมก็มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
และอย่างวันนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เรียกว่าไม่มีการบาดเจ็บเลย
ไม่ครับ
เรียกว่าเย็นนี้กะล้างตาได้แน่นอน
ครับผม
จะให้เขาตีไข่แตกเป็นสองเท่าหรือว่าสามหนึ่งอยู่ที่วันนี้
ต้องสามหนึ่งครับ
คิดว่า ต้องสามหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วย
ครับผม
ช่องทู
ครับ
และอย่างถ้าวันนี้เข้าไปสอบหรือไปชั่งเนี่ยน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดๆครับ
เกินนิดๆเพราะวันนี้มันต่อยร้อยสิบ
ครับ
วันนั้นที่เราต่อยเขามันร้อยหกใช่ป่ะ
ร้อยหกครับ
อืมวันนี้มันใหญ่ขึ้นแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีครับ
สบายสบาย
ครับผม
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ สามสิบสี่สิบไฟต์ครับ
อ่าเราคนจังหวัดอะไรครับ
คนบุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ มนต์ไฟวัฒนะครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ขอบคุณครับ